NaKaMa gift member ให้คนดูหน่อยครับ เดี๋ยวนี้สตรีมเมอร์นี้เป็นยากเนาะอันดีๆ ต้องใช้เวลาทำงานกับการเล่นเกม ใช้เวลากับการอ่านแชทเอ่อตังก็ได้ไม่เยอะ ใช้ตังกับให้คนดูอีก นี่กูไปนั่งข้างสะพานถือไม่ไม่เราเราเราจะไม่ดูถูกอาชีพพวกนั้นนะครับ อาชีพพวกนั้นที่เขาแบบไม่มีต้นทุนอะไรเลยอะอาชีพที่นั่งเฉยๆถืออยู่ข้างทางทำตัวน่าสงสารนะไม่เห็นจะต้องมานั่งไม่เขาไม่เห็นจะต้องมานั่งจำข้อมูลเกม เขาไม่เห็นจะต้องมานั่งอธิบายเกมให้ฟัง อันนั้นรวยกว่าทำงานบริษัทอีกครับ <laughs> อันนั้นเรียกอาชีพได้เลยเหรอครับ เออว่ะจริงๆคำว่าอาชีพคือมันมันคือใช้ความรู้ใช่ไหมใช้ความรู้อะไร something เพื่อสร้างอะไร something อะไรเงี้ยเดี๋ยวผม search ก่อนอาชีพแปลว่าอะไรวะอาชีพ
仲間にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อาชีพคือการเลี้ยงชีวิตการทำมาหากิน งานที่ทำเป็นประจำเพื่อเลี้ยงชีพเฮ้ยอันนั้นก็เรียกก็เรียกอาชีพได้ปะถ้าเขาทำเป็นประจำมันมันแปลสั้นมากเลยอะงานที่ทำเป็นประจำเพื่อเลี้ยงชีพ ก็คือไม่ต้องใช้ความรู้ด้วย เอาลืมซื้อ powder ฮะที่ผมลืมซื้อ powder ใช้แรงงานครับ อันนั้นก็อาชีพดิเออก็อาชีพนะ งานได้ใช้แรงชีพครับสรุปง่ายๆแสดงว่าอันนั้นก็เรียกว่าอาชีพนะถ้างั้นนะผมว่าเขาน่าจะควรบัญญัติคำว่าอาชีพใหม่ละมันควรจะมีความรู้หน่อยอะความรู้อะไรก็ได้อะที่นับว่าเป็นความรู้อะเอ้ยเครียดโลอุ๊ยมันถึงเวลา NaKaMa Family แล้วคนดู ผมอยากผมอยากน้ำลายยืด เล่น Family มานานละอืมนึกว่าจะไซล่าเออว่าแต่ว่าไม่ไซล่าไซล่าเฮียอะไรผมไม่ได้เก็บตัวละครไซล่าผมกำลังจะบอกว่าจริงๆก็ไปหน้าพูฟไซล่าเหมือนกันนะว่ามันยังรอดใน Sorcerer หกธรรมดาหรือเปล่าจะทำ fam หกเลยเหรอครับห้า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 ก็ค่าเฉลี่ยคนดูนะครับเวลาเปิดอะไรมาปุ๊บอย่างเช่นเปิด scav มา scav เก้าเปิดเลเบลเลเบลสี่เปิดบูเซอร์บูเซอร์หกเปิด sniper sniper หก ซี วี เก้าค่าเฉลี่ยคนดูนะครับเปิด Pit Fighter Pit Fighter แปดเปิด Conqueror Conqueror เก้า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมรู้ผมรู้พวกคุณก็ทำกัน <laughs> มาหยุดมานา ก็มันเป็นทุกช่องอ่ะนี่ผมแซวคนดูไม่ได้ไงผมเห็นเป็นทุกคนอ่ะไม่เห็นเป็นทุกช่องอ่ะไม่เป็นทุกคนเป็นทุกช่องอ่ะสตรีมเมอร์เปิดอะไรมาปุ๊บแม่งพิมพ์ละคองคูเลอร์กา แม่งมาก่อนละเอ๊ะสมมติสตรีมเมอร์บ่นเอ๊ะหรือว่าทวิตมาตัวแรกเราไปทวิตดีนะทวิตสามดาว อุ้ยผมหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ่อมาสฮามาสฮาสามดาวไปครับพี่ ไปเลยครับ ก็พวกหนูชอบดูสดใส ก็แซวไงไม่ได้ว่าเลยผมว่าสักคำหรือยังอันนี้ผมว่าเหรอ ก็ผมแซวผมว่าอะไรอ่ะแซวได้ไหมอ่ะแซวไม่ได้อีก นี่จะแซวก็แซวไม่ได้อีกมันผิดไหมที่พวกคุณพิมพ์ก็ไม่ได้ผิดเออผมก็ไม่ได้ว่าเลยสักคำผมว่าสักคำหรือยังเนี่ยยังไม่ได้ว่าอะไรเลย แค่ผมพูดให้ฟังในมุมมองสตรีมเมอร์ที่ผมเจออะไรแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแค่นั้นเองยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำ คำปอดโยกเลยครับ เกมบาร์เก้าครับ <laughs> ความลับปะเนี่ยอันนี้ความลับปะเนี่ยเกมบอลลอนเก้าสูตรใหม่ซื้อสเวนใส่ไหมเผื่อบิดบิดเล่นอย่างอื่นไม่เอาไม่เอาไม่บิดไม่บิดผมเล่น reroll ผมไม่บิดผม Diamond แล้วคนดูคนอื่นเล่น reroll เพื่อขึ้น Master เพื่อขึ้น Diamond ผมขึ้น Diamond เพื่อเล่น reroll <laughs> เราไม่เหมือนกัน <laughs> คนอื่นเล่น reroll เพื่อขึ้น rank เราขึ้น Diamond เพื่อเล่น reroll ผมคือเอ่ออีก multiverse อีกหนึ่ง multiverse ผมคือมองมุมกลับผมคือท่าที่ยากเสมอมา <laughs> ตลกว่ะ พี่ reverse gameplay เหรอมีแต่ลี่สิบไม่มีแล้วมีแค่หกครับ อันนี้อะไรอ่ะการเบเกอร์มาใส่จอเกาะมาเนี่ยจริงผมอยากเล่นไอ้นี่มากเลยเฮ้ยมันนั่งนั่งสแปมหน่อยอยากได้อยากได้คลิปอะผมอยากเล่น powder powder ยืนหน้า powder ambusher family reroll อะก่อนขึ้นไดเป็นครูครับขึ้นไดกลายเป็นเชฟจริงกลายเป็นเชฟละผมเป็นสเวนใน shop พี่แต่คนนั้นอะไรแต่ไม่เห็นคนนั้นเหมือนเหมือนเคยเลยครับ <laughs> ไอตัวนั้นน่ะเหรอตัวนั้นไม่เคยมาอีกเด้ไม่เคยมาให้เราเห็นหรอกไอหมอนั่นมันเคยมาที่ไหน เร็วช้าตลอดครับจริง เอ็กเปอร์ยี่สิบครับเอ็กเปอร์ยี่สิบคืออะไรไอเป็นอะไรไหมมันคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> ชื่อเร็วแต่มาช้าเป็นอะไรไหมไม่หยุดครับคนดูผมคุยคนเดียว <laughs> เออไม่หยุด เฮ้ยของซิกมันโหดจังวะโชจินนาโชโหดไปพี่ชายโอ้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหมพิมพ์อะไรอ่ะ คุณคุณรูมอสพิมพ์อะไรอ่ะ <laughs> พิมพ์ซ้ำทำไมอ่ะเป็นไรไหมเป็นไรไหมตลกกว่าเดิมอีกอะนี่ไงเร็วมาแล้วแวนเดอร์มาแล้วหัวหน้าครอบครัว สงสัยติด loop ครับเป็นไรไหมเป็นไรไหมแปลว่าอะไรวะเป็นไรไหมเป็นไรไหม <laughs> โดนเหล็กเวียง เออมี Double Horse นี่ Double Horse นี่ตอน late แม่งถ้า Powder ผมสามดาวไปผมไปใส่ Powder ได้นะ ไม่มีตังค์แล้วข้างหน้าก็ลง Powder ไป ข้างหน้าเรามีอะไรเรามีรีเดมอยากได้จอก่อหรือว่าชอลถ้าพี่ไม่เข้าใจแต่ผมอธิบายให้ฟังคือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมก็ไม่รู้ครับมาอยู่จริง Family เล่นกับอะไรดีสุดไม่ทราบเลยครับ ก็คง Pit Fighter นั่นแหละก็ผมเคยเห็นอยู่แค่สองสายอะ Pit Fighter กับเอ่อ Ambusher ห้า Pit Fighter หกอะแต่ Ambusher ห้ามีอยู่แค่สองอันนั่นแหละ ไม่เคยเห็นแบบอื่น แต่ส่วนมากที่เห็นจะเป็น Pit Fighter เพราะว่ามันง่ายตรงที่มันดาเลียสคู่เวนเดอร์แล้วเดเวนไปคู่ Violet ช่วงต้นเกมมันทำให้เราเสียเลือดน้อย TFT patch ใหม่มาตอนไหนครับ ไม่รู้ครับแต่ว่าเล่นอยู่ ไม่รู้ว่ามาตอนไหนแต่ว่าผมนั่งเล่นอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผ้าคลุม โอ้โห ไม่เห็นมีของไอ้นี่เลยอะไม่เห็นมีของ Violet เลย talisman เลยไม่มันตายไว อยากเด้งตังอะเด้งตังอย่า เอามาเด้ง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 อ่ะ เด้งตังเด้งตังอ่ะ รอไปก่อนนะผมก็รออยู่ เขาน่าจะมาถึงโทรศัพท์ แล้วเขาพิมพ์คำว่าโทรศัพท์มาตอนไหนเหรอครับทำไมพวกคุณคิดคิดเองเออเองกันเก่งจังเลยอ่ะ ผมอุตส่าห์ไม่คิดเผื่อเลย ผมอุตส่าห์ไม่คิดเผื่ออะไรเลยนะ เขาก็แค่พิมพ์มาว่า TFT patch ใหม่มาตอนไหน เขาไม่ได้พิมพ์มือถือ เขาไม่ได้พิมพ์ พี ซี เขาไม่ได้พิมพ์อะไรเลยมาด้วยซ้ำโอ้โห คิดเองเออเองเก่งอันดับหนึ่ง Welcome Thailand อ่ะก็อ้างไปเรื่อย ใจเย็นครับใจเย็นครับ เป็นเลยไหมเป็นเลยไหมใจเย็นครับ เป็นเลยไหมเป็นเลยไหม เป็นเลยไหมเป็นเลยไหมใจเย็นนะครับ แต่ผมเห็นด้วยนะคำว่าหาข้ออ้างไปเรื่อยอะแม่งก็หาข้ออ้างไปเรื่อยอะ มีคนฉุนครับ ผมฉุนกว่าแชทอย่างเงี้ยเหรอพี่อัพ patch ยัง อันนี้คำถามวันไหนวะสองวันที่แล้วใช่ปะพี่อัพ patch ยังนี่โคตรตลกเลย คำถามแม่งหาชิบหายไม่ใช่ไม่อัพ patch แล้วกูจะเล่นได้ยังไงวะ คือมันเป็นทุกเกมปะแบบก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมก่อนที่กดก่อนที่เราจะกดหาห้องอะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องอัพ patch ก่อนไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่อัพ patch ก่อนแล้วมันจะเข้ามาเล่นได้ยังไงวะอุ้ยตังตัง เดเวนปั๊มตังให้ผมเฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าเดเวนผมยังไม่สองดาวเลยนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรพี่เขาปั๊มตังให้เรา มี Marvel Snap ครับไม่อัพ patch เล่นได้ What the fuck เล่นได้ยังไง How how the fuck มันไม่ควรจะเล่นได้สิครับ patch ไหนตัวที่ อะไร patch ไหนที่ตัวเอง main โดน nerf ไม่อัพครับ เหี้ยตลกว่ะ เอออะไรนะ Violet โดน nerf ครับไม่ขอไม่อัพครับ <laughs> ผมขอไม่อัพครับ Violet โดน nerf ครับ จริงๆถ้าไปอยู่กลุ่มพี่จะเจอเป็นประจำทำไมสไปเดอร์แมนยังความสามารถเดิมครับ <laughs> เอาแล้วมาเล่นได้ยังไงอะ แล้วแล้วคน patch patch ใหม่เล่นกับ patch เก่าได้เลยเหรอทั้งทั้งที่สไปเดอร์แมนคนละความสามารถอะนะแบบสมมติอีกคนหนึ่งสไปเดอร์แมนสาม energy พลังสามที่เป็น patch เก่าคนใหม่เป็นสาม energy เอ้ยคนใหม่เป็นสอง energy พลังสี่อะไรเงี้ยเล่นด้วยกันได้ด้วยเหรอมันเล่นด้วยกันได้ยังไงอะ คำถามผมคือมันเล่นด้วยกันได้ยังไงอ๋อเจอบอท ก็คือก็คือคนที่ไม่อัพ patch จะไปเจอบอทอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมคนที่อยู่ patch เก่าก็เล่น patch เก่าอยู่ด้วยกัน <laughs> อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ไอ้ที่เรียก dev มาคุยดิ dev dev เขา dev เกมเป็นปะเนี่ย What the fuck มันไม่ควรมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะเว้ย แปลก เอ่อ ไม่มีตังค์ซื้อหมอนี่อ่ะไอ้นี่ขาดหนึ่งนะ Violet ผมเป็นครับโดน nerf ไม่อัพ patch รอ rank ขึ้นค่อยอัพครับ น้องสูตรปะเนี่ย อันนี้สูตรปะเอาดีๆ สูตรลับพี่ พี่ไม่รู้อะไร <laughs> อันนี้สูตรเลยนะ dev ยังสนุกกับ patch เก่าอยู่ ที่อะไรวะเนี่ย เป็นผมเหรอที่ตามโลกไม่ทัน โลกเขาไปไหนตอนไหนกันแล้ว อุ้ยผมซื้อ Violet ไม่ทันอ้อทันไม่ผสมตัว คือขะขะขะ คือขะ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 คือขะขะขะสรุปแล้วคำถามนี้ควรตอบไหมครับพี่อัพ patch หรือยัง <laughs> ก็ขอตอบว่าอัพแล้วครับชานอัพ patch แล้วเอ้ยเขาเขาเสี่ยงดวงสุดนี่หว่า เขาเอา Conqueror มาแล้วกะ Tower Defense มัน Conqueror เขาได้เลเบลมา ไข่ใกล้สามนี่แวนเดอร์ขาดสามเดเลสขาดหนึ่งเดเวนขาดสองไอ้เดเลสนี่มาตัวแรกอะไม่เห็นมาแล้วทีน่าต้องหยิบตาพิทไฟเตอร์ปะหยิบไข่ผมตายอยู่แล้วบูบัฟเลดบัฟเหรอ ว่าติดตาพิทไฟเตอร์เลย โอ้ ถ้าหยิบตาพิทไฟเตอร์งั้น ทำอย่างนี้แล้ว โอ้ยสัตว์
Something need killing?
สภาพ สัตว์ ขาดอย่างนั้นหนึ่งจะเก็บก็เก็บไม่ได้ คือผมจะเก็บ Pit Fighter ไว้จะได้ขึ้น Pit Fighter หกไวๆแล้วแม่งเสือกขาดอย่างละหนึ่งพี่ฟอนให้ตัวเองสามดาวด่านสี่ด่านห้ายังไงครับก็เนี่ยก็เล่นแบบนี้ไงก็ไม่เล่นไม่เล่น roll ลึกไง เล่น roll ห้าสิบบาท roll ลึกก็คือเหมือนแบบ all in ตาม tempo เกมก็แค่ไม่เล่นตาม tempo เกมเล่นแบบ เล่นแบบเวอร์ชันน้ำลายยืดไปเรื่อยๆ โอเคโอเค โอเค แล้วเติมพิษไฟไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า Violet มันไม่สาม พอจะ hit hit รัวๆได้หมดแล้ว Violet เราไม่โดนซีซีด้วยข้อดีนะครับมีสองฮอตมีหนึ่ง หนึ่ง Edge of Night ไล่ต่อยคนรัวๆ พิธนา reroll นะว่ะ โอ้ย พิธนาเออกด โอบัฟพาวเดอร์ไม่ใส่ดิใส่ทำไมอ่ะมันมีตีทิ้งเอาใส่อย่างอื่นเลยพาวเดอร์กับท้าเออกระทำผิดไฟได้นี่ใช้ผ้าคลุมผมอยู่กระทะได้นะแต่ตะหลิวก็ทำ family ได้นะ ไอ้เหี้ยไม่ได้สักอย่าง นั่งไปผมแล้วกระทะตะหลิวอ่ะเพราะตะหลิวก็ทำ family ได้เรามีน้ำตาอยู่ด้วยหยิบไม่ได้ครับโดนแย่งหมดแล้วสองคนนี้เล่นอะไรอ่ะผมเล่นติงตองวิ่งนะอ๋อมัน รอเก็บตังค์เวลแปดกัน นี่ซิกลีโลนี้คาเดมี่ซัมติง สี่ไอ้นี่ห้าขาดใครวะพีไฟเตอร์ขาดแค่ วาย ตัวเดียว เขาบอกว่าดาบร่วมห้ามพูดพี่นึกได้ใจเดี๋ยวโดน snipe โดน snipe หมดครับอันนี้เซิร์ฟเวียดนามฮัลโหลไม่ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟซีโดน snipe อะไรวะเราขาดอะไรวะบอร์ดผมอะขาดตัดฮิวใช่เราขาดตัดฮิวจริงผมไม่น่าสมโชจิน จี พี เลย น่ารอผสมของเดเวนอ๋อตัดฮิวมีที่พาวเดอร์นี่ป่ะไม่ใส่ละ ให้พาวเดอร์ตัดฮิวโง่ๆไป เดรกอนโซเอ้ยขออันใหม่หน่อยดิ โอ้โห อันนี้มันไม่ใหม่อ่ะคนดูแต่มันแบบ มันแบบ มันอย่างเงี้ย <laughs> invisibility อะครับ ผมล่องหนน่ะผมไม่ได้เล่นแฟมบ่อยปกติกันเบสเดเวนในแฟมเก่งไหมครับใครรู้ตอบให้เขาด้วย มึงถามมึงกูเล่นบ่อย ใครรู้ตอบให้พี่เขาด้วยครับไม่รู้เหมือนกันครับถามเหมือนผมนั่งเล่นแฟมิลี่ขึ้นแรงอย่างนั้นอะ ชกผมที่พี่พาวเดอร์มีตัดฮิวติดตัวเหรอ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวเรารอเมมแป๊บนึง Violet ต่อยดิ พาวเดอร์มีตัดฮิวติดตัวเหรอ Powder มีตัดฮิวติดตัวเหรอ ส่งลิงของเล่นไปกลุ่มศัตรูที่ใหญ่ที่สุด ระเบิดในรัศมีสองช่อง เมื่อโดนเป้าหมายได้สร้างความเสียหาย บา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  ขึ้นอยู่กับระยะห่าง บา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  รวมถึงทำให้ศัตรูได้รับบาดแผลและติดสถานะเผาเป็นเวลา ห้า วินาที บาดแผลคืออะไรครับ ลดการตัดฮิว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่ วาย ตัวเดียวอะ
I'm doing this my way.
เอ่อ นะผมแป๊บนึงนะ ควิกซิล ไอ้ใหม่เดี๋ยวเอา วาย มายืนเอ้ยใช่ควิกซิลแม่งไม่มีประโยชน์เลยวะสัตว์ ควิกซิลโคตรไม่มีประโยชน์เลยควาย แต่เรามีตีทิ้งอีกอันหนึ่ง กาคอยนี่ อืม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งรู้ว่า Powder มีตัดฮิวเหรอครับ เพิ่งรู้ว่ามึงไม่รู้อะ อืม ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนไม่รู้อะ เล่นมาจะสองเดือน Powder มีตัดฮิวด้วยเหรอครับ ก็ไม่ไม่รู้จะฝากอะไรสำหรับ player ที่เล่น TFT ใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งเข้ามาเข้าสู่วงการ TFT นะครับ อย่างเดียวที่ NaKaMa ฝากเสมอ ไม่ว่าจะเซตใดเซตใดเซตใดนะครับ อ่านเยอะๆ อ่านครับ อ่านเยอะๆ หัดคลิกขวาวางที่ตัวละคร อ่านอ่านมันเข้าไป อ่านความสามารถ Pit Fighter อ่าน Family อ่าน Conqueror อ่าน Scrap อ่าน Watcher อ่าน Ambusher อ่าน Artillerist อ่าน Enforcer อ่าน Form Swapper อ่านเข้าไปเนี่ยอ่านเนี่ยนูนูซิลโกอ่าน อ่าน ฉุนยิบหาย มีง่ายๆให้อ่านไม่อ่าน เกมเล่นกับเทคเกมเล่นกับข้อความไม่อ่าน ดูแต่เว็บ ไม่รู้จะพูดอะไร ไป Violet มันต่อยไซออนลอยด้วยวะ อ้าวไซออนคุณซีซีผมไม่ได้ดิ เข้าใจเปล่า แล้วผมต่อย ต่อย ต่อยแมงมุมตาย ต่อยต่อต่อยเฮ้ยเราไปพิทไฟแปดได้คนดู ขอตาอันนึง ใช้อะไรวะกระทะผ้าคลุม ตาหนึ่งพิทไฟแปดเลย แปดยังไงวะอ๋อขึ้นเลเวล แต่ว่าต้อง drop family เลย ขึ้นเลเวลเก้าลงเออกอด drop family อันหนึ่ง อ๋อไม่ต้อง drop ดิก็ก็แค่มีตานั่นแหละ เวลหกเวลเก้าลงเออกอดเป็นเจ็ดแล้วก็มีตาแต่เราไม่มีตาดิฉันไม่มีตรา Violet เหมือนพี่เลยครับชกรัวๆชกอะไรผมแค่บอกว่าแค่อ่านผมแค่ขอให้พวกคุณอ่านนะมันยากนักหรอออ่างไม้เอกสระอานอหนู อ่านภาษาอังกฤษตัว R ตัว E ตัว A ตัว D read พวกคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะยากพี่ถามดีกว่าครับ สู้ๆครับโอ่งหรือเปล่าครับ <laughs> อ๋ออ่างไม่โท วอแหวนนอหนูอ้วนอะไร ปล่อยมัน one two three one two three combo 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 อืมมาดิ มีเมลเหรอมีเมลแล้วไงแล้วไงหลบอะไรสองรอบโดนกู one two three combo เฮ้ยน้องมัน top four นะนี่ ด้วย one one two three combo เอ้า ได้คลิปครับ NaKaMa Family Let's go ผมได้เล่นผมผมมีหน้าปกน้อง Violet สักที ผมไม่เคยมีหน้าปกน้อง Violet เลย one two three combo หรืออะไรอะ experiment อุ้ยนะ ถ้า experiment นี่มึงมานี่ จะต่อยมึง <laughs> ผมจะต่อยคุณ หนีไม่ได้เลยสิ <laughs> คุณหนีผมไม่ได้เลยสิเหล่า experiment ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป ไป ไม่มีต้านซีซีด้วยหมอนี่ ต่อยเข้าไป one two three combo เออกอดโดน nerf มาแล้วต่อยเข้าไปล้มไปซะ <laughs> ล้มไปซะ ต่อยเข้าไปเลือดเต็มมานี่ <laughs> ต่อยเข้าไป โดนกูเสยคางล้มหมดไอเวนโดนผมเสยโดนผมคางในสุดก็ได้ขึ้น Diamond มาเล่น Reroll ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่ผมอยากเล่นคางระเบิด <laughs> ชื่อคลิป powder มีตัดเลือดด้วยเหรอครับตัดฮิวตัดฮิวเขาเรียกตัดฮิว บาดแผลเอฟเฟกต์บาดแผลเนี่ย เอฟเฟกต์เดียวกับเอ่อพวกโมเรโลพวก red buff อะ อืม ของแท้งอีกอันเหรอหรือว่า double ฮอต ฮอตไอ้นี่ละกัน ช่วยช่วยกันแบก ช่วยช่วยกันแบกโคตรพลังดูดเลือด เฮ้ยผมโอมิแวมเท่าไหร่วะสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Pit Fighter มันให้เท่าไหร่นะ เอ่อ Pit Fighter ให้สิบห้าผมมีฮอตสองอันแถมผมมีหลบด้วยผมมี invisibility มามาเจอ experiment เฮ้ยมีวิกเตอร์ว่ะแต่วิกเตอร์ไม่มีจอก่อจอเวทแล้วนะ แถมวิกเตอร์ stun เราไม่ได้ด้วย พอเรามีแบนชีเวล คนอื่นลอยแต่ว่า Violet ต่อยฟรีเฮ้ย Violet ไม่หลบมันไม่หลบทวิตเลยมันโดนทวิตยิงตาย เดเวนตีมัน ตีตีโอ้สู้ไม่ได้ว่ะ ที่สองที่สองไปคนดูที่สอง เราชนะบอร์ด เราชนะบอร์ดเนี้ย บอร์ดบอล for life อะ เดี๋ยวผมขึ้นเวลไปเลยแล้วก็ ไปหาหกบาทปะ ฮ่า ง่ายนิดเดียวเกม เฮ้ยแต่ผมเจอบอร์ดเดิมว่ะ เจอบอร์ดเดิม มีโอกาสตายนะเนี่ยผมย้าย Violet ไปขวาสุดนะ ล้วงล้วงล้วงเข้าไปล้วงหน่อย เออติดตัวหน้าว่ะ วิกเตอร์ยกคู่ Violet ฟรี Violet แนบแนบหนูแนบหน้าหนูหนูปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอ้โห ไม่ไหวว่าน้อง เออ เราเต็มที่แล้ว ไหวไม่ได้เว้ย ได้ที่สามเต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้วจีจีครับจีจีครับชื่อคลิปว่า Violet ยังเล่นอยู่ เพราะก่อน หน้านี้ ไม่ได้เล่น <laughs> ชื่อคลิปว่า Violet ยังเล่นอยู่เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่น <laughs> ก่อนหน้านี้เล่นแต่ standard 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 ไม่ได้นั่งเล่น Violet เลย ก็ไม่รู้จะฝากอะไรนะครับก็คือผมฝากไปในคลิปแล้วอ่ะคือผมไม่ได้กวนตีนผม ผมต้องการสาระให้คุณผมผมเป็นสตรีมเมอร์ที่พยายามแล้วพยายามอีกพยายามมากๆมากๆมากๆที่พยายามยัดสาระให้คุณ แบบฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เครื่องหมายตกใจข้อมูลผมมีข้อมูลทุกอย่างในนั้นผมมีเว็บ tier list เยอะแยะมากมายไก่กองให้คุณไปนั่งดูมากมาย มากๆแต่อย่างเดียวที่พวกคุณไม่ทำ คือมึงไม่อ่าน มึงไม่อ่านเลย ตัวนี้ทำอะไรได้ตัวนู้นทำอะไรได้ ทุกปัญหาเว็บแก้ให้ครับ ทุกปัญหาเว็บไม่ได้แก้ให้ครับ จริงๆเว็บก็บอกแหละว่า Violet เอ้ว่า Powder สามารถตัดฮิวได้ สุดท้ายคุณก็ไม่อ่านอยู่ดีครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอสคอสคอสเพย์คอสเพย์สิ่งที่พวกคุณทำให้ดูนะค่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพย์ player ส่วนใหญ่ TFT แล้วกันที่ที่เขาทำกัน ไม่ไม่ไม่เอาคำว่า player ส่วนใหญ่ น้องน้อง นี่คือสิ่งที่น้องน้องทำไม่ใช่ player ส่วนใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่อาจจะไม่ทำแต่ว่าเป็นน้องน้องนะครับ ก็คือเปิดเว็บมาอย่างนี้นะเปิดเว็บ ปึ๊บปึ๊บ อ่า Ambusher S tier ใช่ปะ Ambusher S tier แล้วก็กดเข้าเกม นี่ครับ นี่แล้วกดเข้าเกม แต่ว่า แต่ว่าเอาเอา comp เดียวเดี๋ยวมัน force comp comp เดียวเหมือนเดิมเอาใหม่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  comp เดียวมัน force comp เดียวมัน force เอาใหม่เอาใหม่ มัน force มัน force Nocturne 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 อืม เอ๊สองไม่พอสองไม่พอ NaKaMa เคยสอนว่า อันนี้มัน damage เอ ดี มัน damage เอ ดี เหมือนกัน เดี๋ยวในกรณีที่เรามี damage เวทในกรณีที่มัน damage เวท ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเรียนรู้ทั้ง damage เวทและ damage เอ ดี ไม่ได้ไม่ได้ อืม damage เวทโอ้ Sorcerer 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 อืม พวกเคี้ยนี่มันทำอะไรได้มั่งวะ ไม่รู้เว้ย เหมือนปะเหมือนปะ เหมือนปะเหมือนปะเหมือนปะไอเน็กเหมือนเปล่าดีๆเน็กเหมือนเปล่า
ผมจดแล้ววิธีที่พี่ทำเมื่อกี้ผมไม่เคยทำเลย ผมนั่งดูแลวทำตามละ เพิ่งรู้ว่าทำอะไรกันได้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวละครทำเหี้ยอะไรได้อะไม่รู้ด้วยซ้ำ เหมือนเปี้ย